เวลาถอด ตลับเอ็น เราก็จะแทงเหล็กตัวนี้เข้าไป แล้วก็หมุนหาปุ๊บพอมันลงล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดออก มันจะเป็นตัวล็อกแกนไว้ ติดตั้งใบมีดก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นถ้วยยึดใบตัวนี้มา แล้วก็น็อตยึดใบ ก็คือให้ลูกค้าเอาตัวนี้ วาง ทิศทางด้านไหนก็ได้ครับ คมตัดมีทั้งสองด้าน จากนั้นเอาถ้วยลงไป แล้วก็ตัว น็อต สังเกตว่าตัวนี้ผมก็ยังล็อกอยู่ แต่ต้องระวังใบมัน ไม่ลงร่อง เพราะว่าถ้าใบมันไม่ลงร่องปุ๊บ ใบมันจะแกว่ง เมื่อกี้เหมือนมัน ขึ้นมา ใบมันต้องลงร่องเสมอ โอเค ก็คือเสร็จแล้ว